แม่ตัวเลขนำโชคจริงคูณสิบสี่ สองสองสี่ศูนย์นะผมโอ้โหสองพันสองสี่สิบครับสวยๆ very good หนึ่งแปดสี่แปดครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปดครับผมสวยๆ super mega win โอ้ยสองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหกไป ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะผม very good กราบสวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสล็อตจารย์ไข่นะครับผมกลับมาอีกแล้วเช่นเคยนะครับ CaishenWins นะฮะอาแปะซื้อฟรีสปินอีกสักรอบหนึ่งนะฮะรอบก่อนก็ได้ไปแล้วครับผมแต่เบาไปรู้สึกว่ามันยังคาใจอยู่รอบนี้มาทุน ห้าพัน บาทนะครับเด็กและสตรีมีครรภ์ควรได้รับคำแนะนำนะครับผมโอเคไปทุน ห้าพัน บาทนะครับขออนุญาตปรับ bet ปัดซื้อ feature กันก่อนนะครับผม นี่แหละ สองพัน ไปครับ สองพัน บาทนะครับผมอุ้ยมือลั่นได้ห้าตัวนะฮะสิบ free spin ครับผมโอ้โห scatter ห้าตัวมือลั่นเลยทีเดียวโอ้โหมาแบบนี้สวยๆนะไปก่อนไปก่อนขอเบาๆขอเบาสักสิบสอง สิบ สิบสอง สิบสี่แค่นี้พอ นะ play safe ไปก่อนเพราะว่าเราลงลงลงครั้งแรกประมาณ เอ่อ สองพันไงค่อนข้างหนักเท่า มันจะไม่มีโอกาสแก้ตัวนะถ้ามันทุนมันหมดนะครับผม ข้างบนขอสิบสอง สิบสองมาก่อนลูกพ่อ สิบสองอย่างเดียวเขียวลูกพ่อไม่เขียวเลยลงดำโอ้โห เค อืมอะไรครับเนี่ย มา แก้ตัวใหม่ครับผม แปดคูณแปดโอ้โหเมื่อกี้ศาสตร์ได้สิบคูณสิบนะ ได้สิบคูณแปดนะเมื่อกี้ มาสิบ สิบโอเค อย่านะถ้าลงดำอีกรอบผมยอมนะ ลงดำอีกรอบผมยอมนะครับผม ถือว่า ดวงไม่ดีแล้วล่ะ ลงดำอีกรอบผมหยุดทันทีนะครับผม อ่ะได้ตรงนี้ละหนึ่งเอ้ยสิบ ข้างบนขอสิบสี่มา สวยๆโอเค สลับไปฮะบนล่างบนล่างครับผม โอเคบนล่างบนล่างข้างบนมาสิบหก สิบหกมาสิบหกมา ต้องสูตรเดิมเลขสิบสี่นี่สวยๆ โอเคข้างล่างไป สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่โอเคโล่งๆสวยๆครับผมสิบหก สิบสี่ครับพอแค่นี้ฮะ ไม่โลภมากนะครับ play safe ไว้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะ ถ้าหมดนี้คือเราทุนเราไม่เหลือแล้ว อุ้ยกราบซ้ายสวยๆครับผมเจ็ดแปดสี่มาอีกห้าสิบหกบาทวายมาอีกสองช่อง สวยๆครับโอ้โหหกเจ็ดสอง สามสามหกอะไรกันครับเนี่ยมายาวๆมายาวๆ เออมันต้องอย่างนี้ สวยๆครับผม มามามา mega win ฮะ mega นะ mega หนึ่งแปดสี่แปดครับพันแปดสี่สิบแปดครับผมสวยๆ โอเค very good สิบหนึ่งหนึ่งสองโอ้โห มาเรื่อยๆนะเรื่อยๆมาเรียงๆนะ หนึ่งหกแปดครับผมไหลลงมา scatter มาล่อตาล่อใจเลยกันนะเมื่อกี้ ไหลลงมาตรงนี้ชิงครับโอเคเข้าชิง ห้าร้อยสี่บาทครับ มาอีกตรงนี้สองสองสี่ครับผม สองร้อยสี่ร้อยสี่สิบแปดครับวายมาตรงนี้สามตัว ไอ้สี่โอ้โหสี่ช่องกราบซ้ายหายไปแล้ว สี่พันเจ็ดโอ้โห แวบแวบเมื่อกี้สี่พันเจ็ดใช่ไหม ใช่ไหมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม มา mega mega ไหลไปยาวๆไหลไปยาวๆมีเวลานับทั้งวันน่ะไหลไปเลย super mega win โอ้ยสองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหกไป ห้าพันสามโอ้โหเจ็ดเค very good ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะผม โหโคตรสวย ต้องอย่างนี้โอ้โหประทัดตรงนี้เขียวๆมาแจ็คแจ็คเข้าไหมโอ้โหอ่างเปาไปก่อน อ่าสั่นสั่นลงมา โอเค นับเงินตรงนี้ก่อนคูณสิบสี่น่าจะเอาเรื่องอยู่ แม่ตัวเลขนำโชคจริงคูณสิบสี่ สองสองสี่ศูนย์นะผมโอ้โหสองพันสองสี่สิบครับสวยๆ very good มา ขอสวยๆอีกสัก โอ้ยเหลืออีกหลายครั้งอยู่อีกเจ็ด free spin อีกเจ็ด free spin นะผม ถ้าได้สักหมื่นห้านี่จะแจ่มแมวมากเลยนะกำไรหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ย เจ็ดร้อยยี่สิบแปดครับ แจ็คเข้าไหมไม่เข้าโอ้โห ไม่เข้าไม่เข้าลายเลย ว้าวว้าวยาวๆหลังจากนี้หรือเปล่า อ่า คิวได้อยู่ สี่ร้อยสี่สิบแปดครับ อ่าแจ็คมาเข้าสวยๆ อืม น่าจะว้าวแล้วหลังจากนี้น่าจะไม่มาแล้วผมอ่ะประทัดโอ้โหทักไม่ได้เลยนะเขาไม่ยอมนะ ทักเขาแล้วไม่ยอมเลยนะ ห้าร้อยสามสิบสองบาทโอเครวมเงินครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปดครับสวยๆ very good โอเคอย่างที่บอกครับได้แล้วหยุดดอกนี้ได้แล้วหยุดครับโอ้โหได้แล้วหยุดถือกำไรถือว่ากำไรนะครับผมถ้าเมื่อกี้เราไม่เสียไป สองพัน นี่ได้ หมื่นห้าพัน เลยนะโอเคครับผมถือว่าได้กำไรมาเกือบหมื่นแค่นี้ก็สวยๆแล้วครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดอะไรทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับสล็อตจารย์ไข่นะครับผมโอเควันนี้ผมซื้อฟรีสปินได้แบบนี้บอกเลยว่า caishen wins นี่ของชอบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ